สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับออฟเป็นที่ปรึกษาการขายรถหมดสัญญาเช่านะครับ นะครับรถดีเด็ดนะครับออโต้ภายใต้กรรมสิทธิ์นะครับ ของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันนะครับลำดับเดียวนะครับ วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับใกล้สี่แยกคลองขุดนะครับติดกับธนาคารกรุงเทพนะ วันนี้ออฟมีรถมานำเสนอลูกค้าอีกหนึ่งคันครับนี่ นะครับ คันนี้จริงๆแล้วเป็นสีขาวนะครับแรปสติกเกอร์ของหน่วยงานนะเราไม่ได้เอ่ยนะแต่ถ้าดูแล้วก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าเป็นของหน่วยงานไหนนะครับ ที่เห็นซีดๆก็คือเป็นสติกเกอร์นะรถอย่างนี้ มีเคยปล่อยไปแล้วนะครับก็ทำการลอกสติกเกอร์ออกทั้งหมดนะครับรถเป็นสีขาวนะครับ กับเจ้า Toyota HILUX REVO นะครับตัว Z Edition สองจุดสี่ Entry นะครับขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์ แปดหมื่น นิดๆนะครับกับราคา ห้า สี่ สี่ นะครับหรือว่า ห้าแสนสี่พัน อ่า ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะนะครับรุ่นนี้ นะครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันก่อนขยายออกนิดนึงนะครับอาจจะเลื่อนผ่านไปเร็วๆนิดนึงนะครับไม่อยากติดโลโก้ของเขานานนะครับ นี่นะครับเป็นแคลรี่บอยเสมอเก่งนะ นี่ครับ เป็นล้อแม็กแล้วนะครับ นะครับล้อแม็กแล้ว นะครับ หน้าเป็นหน้าตัวนี้เลยหมูป่านะครับ ไปเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าเราไม่อยากติดโลโก้ของเขานานเนี่ยครับ ข้างในอ่ะเป็นสีขาวนะตัวนี้เป็นสติกเกอร์ถ้าเรามองตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลย นี่ นะครับเป็นสติกเกอร์อย่างนี้นะเนี่ยมันลอกออกนะครับลูกค้า นะครับไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าต้องลอกเสร็จแล้วเก็บงานนะครับจะต้องขัดเคลือบสีอีกทีหนึ่งนะครับก็คือลูกค้าได้รถสีขาวแหละครับ นะ โอเคภายในนะครับคันนี้เกียร์ออโต้ จอทัชสกรีนแล้วนะครับ ปึ้ง จอเป็นทัชสกรีนแล้วนะครับผม เลขไมล์คันนี้นะครับอย่างที่เราบอกครับ แปดหมื่นหกร้อยสิบสาม กิโลนะครับเป็นเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับการันตีนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์แล้วขอประวัติการเช็คระยะ maintenance ได้นะครับนี่เรารู้ด้วยรถมาจากหน่วยงานไหนตรงเนี้ยเรารู้อยู่แล้วจากสติ๊กเกอร์เป็นเอกลักษณ์นะครับอยากดูประวัติขอไฟล์ส่งให้ดูพิจารณาเบื้องต้นได้นะครับว่าเคย maintenance อะไรไปแล้วบ้างนะครับอ่ามาดูที่สำเนากันเล็กน้อยนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่เครื่อง สองจุดสี่ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ นี่ แต่ลงเล่มเป็นฟ้าน้ำเงินหลากสีนะครับในกรณีที่ การจัดไฟแนนซ์เนี่ยนะครับเป็น ลงเล่มแบบนี้แล้วนะครับก็อาจจะ จัดไฟแนนซ์ค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงนะครับอาจจะต้องหาไฟแนนซ์ที่รองรับนะครับในการที่เล่มลงแบบนี้แล้วนะครับ แต่ถ้าซื้อสดก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่ครับลำดับเดียวครับบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์นะครับรถทุกคันนะครับ เกียร์ออโต้นี่กุญแจครบๆเลยสองดอกนะครับ ด้านหลังนะครับ detail ก็เป็นสี่ประตูทั่วไปครับยก ตัวเบาะขึ้นได้นะครับมีสัมภาระที่ทรงสูงนะครับขนาดใหญ่ต้องการเก็บไว้ด้านในนะครับก็สามารถพับอย่างนี้ได้นะครับอ่า แล้วพับลงมานะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวนี้สี่ประตูกระบะนี่สะดวกสบายนะครับตรงนี้ detail ก็จะมีตัว พักนะครับพักแขนแล้วก็มีช่องใส่น้ำนะครับอันนี้มุมมองจากทาง ด้านหลังนะครับภายในห้องโดยสารนะ นี่ผ้าหลังคายังสะอาดสะอาดเลยนะครับไม่มีรอยขุยนะครับไม่เป็นขุยปกติจะเป็นขุยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ มาด้านหลังกันนิดนึงนะครับในส่วนของ Carry Boy โอเค Carry Boy ตรงนี้เขาจะ ทำโครงโครงเหล็กมาอันนี้ก็คือ เขาทำมานะไม่ใช่ออฟทำนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือพอมันเป็นอ่า Carry Boy แบบนี้แล้วอาจจะขนของหรืออะไรเงี้ยครับก็เป็นการ save กระจกนะครับมีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับพอเราจะใช้แล้ว เดี๋ยวมันนึกถึงตอนมีนะครับคือเวลาเราใส่ของประเภทไหนก็แล้วแต่ครับบางที ด้วยน้ำหนักด้วยการ อาจจะเผลอนะครับก็ ไหลมาโดนกระจกก็ป้องกันไว้นะครับเป็นตะแกรงนะด้านในปูแม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเลขไมล์หรือว่าสนใจ คันนี้แต่ไม่มีอยากมี Carryboy ก็สามารถถอดได้นะคือราคานี้มี Carryboy กับไม่มี Carryboy ราคาเท่ากันนะออฟก็ยังมองว่าเอา Carryboy ไปดีกว่าครับอย่างน้อย มันก็ยังเป็น ส่วนพลอยได้นะครับของลูกค้านะครับ จะไปถอดออกมันมีราคานะตัว Carryboy มันมีราคานะครับ มีไว้ดีกว่านะครับดีกว่าไม่มีนะครับ นี่ยางอะไหล่นะครับ มีให้ครบๆเลย รถ นะครับ ติด แห้งๆเลยนะครับ นะครับไม่มีน้ำมงน้ำมันอะไรเลยนะครับ นี่ดูฝั่งนี้นะครับ คัสซีดำๆแห้งๆเลยนะครับ ล้อเป็นล้อแม็กนะครับผม เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันเล็กน้อยนะครับ ต้องขออนุญาตนะครับเปิด ชึบ นี้ต้องใช้ ที่นี่สักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าบางทีมันฝืดนะครับ ต้องใช้โซเน็กมาฉีดนะครับพวกนี้เราไม่ได้เปิดมานานแล้ว นะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ น็อตเดิมนะครับไม่เคยถูก ประแจของช่างคนไหนมาก่อนนะครับ เป็นเดิมๆเลยนะครับภายในรถเนี่ยเป็นสีขาว นะครับนี่ฝากระโปรงแท้ๆโตโยต้าเลยนะครับนี่ นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับน็อตเดิมเลยนี่ครับตะเข็บเนี้ย เป็นสติ๊กเกอร์นะเนี่ย เนี่ยมันลอกได้นะครับแต่ว่าต้องใช้ ช่างชำนาญลอกนะครับ นี่ คานเดิมนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมแน่นอนนะครับ คานเดิมแผ่นเพจนะครับ อยู่ตรงครบนะครับรีเวทยิงเดิมนะครับ นี่หม้อน้ำเดิม นะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับ นี่รอยนะครับน็อตดำนะครับไม่มีถูกประแจไขนะครับ คานเดิม นะครับมาร์ค นะครับจากโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ ถือว่าสมบูรณ์เลยคันนี้นะครับแต่ว่าบางทีคนอาจจะมองข้ามไปเพราะว่ามันเป็น สีฟ้านะครับอ่าจะมองข้ามไปนิดนึง ว่ามันเป็นสีฟ้านะครับแต่จริงๆแล้วนี่ครับ มันเป็นสีขาวนะรถ นะครับ ไม่ค่อยมีใครมารีวิวนะ เพราะผมมองว่า อาจจะ หาลูกค้าที่ ตรงใจยากนะครับแต่ออฟมองว่ารถทุกคันครับ มัน มันต้องขายได้ครับ นะครับมันต้องมีลูกค้าสักคนนะครับ นะครับที่อาจจะมองว่าเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่อง อ ตัวสติกเกอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะมองว่าเดี๋ยวผมไปใช้งานนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยสี่ประตูตัวเตี้ยนะ ปีใหม่ด้วยนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ไหนลอง เปิด
ขอร่วมอภิปรายสนับสนุนร่างกฎหมาย
เปิดเพลงสักนิดนึง
ทั้งสามร่างนะครับ
นี่ครับ เปิด
ทันเลยครับ
เปิดมาก็เจอสภาเลยครับ
หนึ่ง คือเรื่องของการที่จะทำให้กันมา
เดี๋ยวฟังครับตอนนี้ปวดหัว
เราจะได้มีกลไก
อ่านะครับไปสัมผัสด้วยนะครับมีบลูทูธ ยู เอส บี นะครับ โอ้คันนี้นี่ครับเล่น iPod ได้เล่นอะไรได้นะครับ ครับช่องจะอยู่ตรงนี้นะ นี่ ยู เอส บี อ่า ครับแอร์เปิดแล้วนะครับเย็นฉ่ำนะครับเครื่องยนต์ เดินปกตินะครับมีช่อง U อ่าเหมือนชาร์จให้สองจุดนะครับ ไม่ต้องแย่งกันนะครับ คนข้างก็ชาร์จได้คนขับก็ชาร์จได้นะครับเบาะก็ถือใน สมบูรณ์นะครับเพราะว่าปีกไม่ล้มนะ อ่า ไมล์แปดหมื่นหกร้อย นะครับ โอเค นะครับ สำหรับเจ้า Toyota HILUX REVO นะครับ Z Edition นะครับ สองจุดสี่ นะครับ เป็นตัว Entry นะครับ ขับ สอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์แปดหมื่นหกร้อย กว่ากิโลนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับ ก็ราคานี้เลยไม่มี แวต แล้วนะครับ ประสงค์อยากให้โอนเล่มให้ก็ได้นะครับ แต่การซื้อสดของผมโอนเล่มให้เนี่ยต้องใช้เวลาสักนิดนึง อันนี้แจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับกว่าจะได้เล่มเพราะว่ารถอ่ะมีลูกค้าซื้อสดก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เอกสารทุกอย่างจะต้องถูกส่งไปที่สำนักงานใหญ่สุรวงศ์นะครับ แล้วก็ให้คณะกรรมการเซ็นนะครับในชุดโอนนะครับ เซ็นในเล่มแล้วก็ให้ฝ่ายทะเบียนไปโอนเป็นรอบนะครับ ที่ขนส่งแล้วกลับมาแล้วก็ถึงจะส่ง อี เอ็ม เอส ให้กับลูกค้านะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าประสงค์โอนเองนะครับเราก็จะทำเล่มให้แต่ว่ามันจะไม่ได้ณวันนั้นเลยนะครับ ก็จะแจ้งว่าลูกค้าโอนเองให้เตรียมเล่มแล้วก็ตัวใบเสร็จส่งไปให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็โอนเองอาจจะเร็วกว่า แต่ว่าอาจจะไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ ผมมองว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลครับ ถึงแม้กระแสตอนนี้จะมีเรื่องเล่มเรื่องอะไรนะครับ แต่ของผมมันเป็นบริษัท ใหญ่นะครับ ตรวจสอบแหล่งที่มาได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีที่ตั้งอยู่ชัดเจนนะครับสำนักงานใหญ่ก็ชัดเจนนะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เล่มได้ช้า แต่ได้ชัวร์นะครับ ดีกว่าเร็ว แล้วมีปัญหาที่หลังนะครับอ่า ที่มีข่าวๆเล่มเร็วได้ทีหลังไม่รู้จริงแท้แน่นอนจากเล่มไหนนะครับ แต่ของเราลำดับเดียวนะครับ อาคเน ลำดับสองซื้อสดเป็นลูกค้าแน่นอนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แต่ว่าหลากสีอ่ะจะบังคับเป็นไฟแนนซ์ไม่กี่ไฟแนนซ์นะครับ ก็ ต้องลองสอบถามเข้ามาดูนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราต้องพยายามช่วยลูกค้าทุกๆอย่างอยู่แล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้อ๊อฟมองไม่มีตำหนิเลยนะ เนื่องจากรถมันแรปสติกเกอร์มานะครับ ด้านหลังด้านหน้าไม่ได้มีรอยนะครับ ไม่มีครูดไม่มีบุบนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูใบเคลมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ลอกสติกเกอร์ออกแล้วก็ตรวจนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ คันไหนที่อย่างที่รีวิวครับ มี ร่องมีรอยมีเอ่อ อะไรก็แล้วแต่ผมแจ้งหมดนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นรถที่ ไม่ได้ถูกใจทุกคนแต่อาจจะมีสัก หนึ่งคนที่ต้องการรถนะครับ โดยที่ไม่ได้ซีเรียสนะครับ กับตัวสติ๊กเกอร์แล้วเราลอกออกให้อยู่แล้วเป็นสีขาวนะอ่าโอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้ออโต้นะออโต้สี่ประตูออโต้ปียี่สิบเอ็ดนะครับ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจโทรมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลงช่องทางการติดต่อไว้ในทุกๆแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ก็ไม่ซื้อไม่ว่านะครับ เข้ามาดูก็เป็นกำลังใจให้ออฟแล้วนะครับ ถ้ายังไงแล้วกดช่วย support กดไลค์กดติดตามนิดนึงนะครับผม ก็วันซื้อไม่ได้ซื้อวันนี้ สามสี่ เดือนอาจจะนึกถึงออฟก็ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับรถหมดสัญญาเช่านึกถึงออฟเลยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ